บ่ได้กระแดดเลยพี่น้องเอ้ยบ่เคยกินอีหลี สวัสดีครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ปล่อยงัวเที่ยงครับเฮาไปชีวิตแนวกินกัน เมนูนี้ต้มอึ่งครับพี่น้อง เอางัวไป ใส่คอกกันไปนี่ไปหาเมนูกันนะครับ ไปกันเลย ต้มอึ่งต้มอึ่งพี่น้องมื้อนี้ กินปะ <laughs> ส่วนวิเฮ็ดต้มอึ่งให้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ โอ้วัน ข่าตะไคร้ใส่หลายๆข่ากับตะไคร้นะ ตามด้วยใบมะกรูด ฉีก <laughs> ตามด้วยอึ่งครับตามด้วยอึ่ง ครับ ผม แล้วก็ใบบักขามนะมาเนี่ย แล้วก็ ผัก ใบติ้วติ้วแม่นบ่คือใบติ้วบ่คือใบติ้วเนาะ ติ้วอย่าใส่หลายมันที่สมเข้ายะ ครับปกไว้ต้มจนอึ่งมันเปื่อยแล้วพี่น้องเด้อ สูตรนี้น่ะสุดยอดเลย เดี๋ยวแล้วก็เราค่อยทุบหอมกับกระเทียมโอ้กับพริกลงไปทีหลังนะครับ ทีเด็ดนะครับต้มต้องใส่ขิงนะผมลืม แม่นออกหาว่าเห็น พริกแห้งเอาไว้ใส่ทีหลังครับพริกแห้งเอาไว้ใส่ทีหลังไป
จักหน่อยก็ได้แล้ววะเนี่ย
โหบ้าบ่โดนเติบอยู่ต้มอึ่ง ให้มันเปื่อยน่ะ เทื่อแรกนะครับเทื่อแรกเด้อหัดเฮ็ด
อีกยังหยาบแล้วบ่เลย
แล้วก็จิหัดกินฮะ ห่วยบ่ว่าแล้ว เอ้เสียรถน่ะ เสียเซฟรถ
ปานใครเฮ็ด
เออเสียเซฟรถ วีต้มมันเปื่อยนะครับต้มจนให้หนังมันแตกเลยพี่น้อง แล้วค่อย เฮาสิกินได้ เดี๋ยวรอไปเรื่อยครับรอไปเรื่อย
สมดีดีวะ
สมดี ว่ะ อี
มันเปื่อยแล้วเนี่ยเนาะ
เออใจเย็น
นี่มาเชื่อมันไหม
เดี๋ยวลองครับลองกันแล้ว
เปื่อยแล้ว
สุขาได้เนี่ย
เป่าเนี่ย เยี่ยกินอึ่ง
แล้ว
เพื่อนแล้วปะ
แซ่บแล้วรสที่ชิมเลย
ครับ
เอาเที่ยว แล้ว
เบิ่งนะครับมา โอ้คือทำสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนึงเด้อปะเนี่ย ต้มอึ่งต้มอึ่ง อยู่ข้างหลังคนก็กินของเพื่อนไป แล้วที่มารอกินต้มอึ่งมึงไปเลี้ยงงัวมาแล้ว
สีมึงน้ำก่อน
เดี๋ยวให้
จัดหน้ามึงด้วยเลย
เป็นกินปะ
สมเชียวอีหลีเลย
เอออันนี้ไปกินอยู่วะ
แก้วข้างบนมีบ่
อึ้งมาไหนอึ้ง
อึ่งอีตี
ครับ
เที่แรกในชีวิตเด้อเที่แรกในชีวิตเด้อ เนี่ยบัดนี้
แกนหลับเลย
คำไม่แย่เฮเขาเจ้าอยากกินด้วยล่ะ
จัดด้วยเจ้า
มันก็
ถ้วยเข้ามา
ไหนก็ว่าสุก
ครับ
สุกไปนั่นก็
เอ๊ะ
นี่แหละ นกกินไหมล่ะ
กินไหม
บ่ได้กระแดดนะพี่น้องเอ้ยบ่เคยกินอีหลี
ไปเดี๋ยวไปกินกับเที่ยว
เออมันก็ธรรมดานี่แหละ
ไม่พิเศษแล้ว
อู้แต่ว่าเนื้อมันแน่นเนี่ย
เห็นปะ
เนื้อมันแน่นคือจะมันออกกำลังกายดีไหม ทั้งที่มันนอนอยู่ในห่วงเดียว นี่แหละ จำแก้วดีกว่าแนวที่ได้กินนะ ครับ
โอ้ย
มีแก้วพี่น้องแก้วครับ
ขึ้นคักมันอะไรจะกินนะ
ขึ้นบ่
ขึ้นใจ
กินอึ่งนะเจ้า นานครับ
กินได้น้ำกับแก้วแล้ว
ชื่นใจว่ะ หืม ต้องด้วยกินเนาะ ค่อยกิน แซ่บ
มันแปลกวะ
ได้หน่อยปิ้งให้มันเหนือต้องให้
มันธรรมดาเดี๋ยว
คำยังไงด้วยคำยังไงพี่น้องดู
เป็นอะไรกินไปกินนะ เบิ้งแม่ไข่เบิ้งแม่ไข่อะ
นี่แหละ
อ๋อเป็นไงฮะ
เพิ่งยำป้อน
มุมรวด
ฮ้อน เข้าแล้วป่ะ ปากอัดเบิ้งไข่
อันนี้ตัวหางไฟ
ผ่านปะ
ฮ้อนอีหลี
ปากลิ้นอยู่
ว้า
ใส่มือรดมันก็แซ่บ
มาไหน
ตัวก็ไม่กินตัวเจ้า
เจ้าอ้อมกินอ้อมกินแล้วก็นั่น
มันก็แซ่บแล้ว
แบบนึง
ใส่ผักเจาะหน่อย
แซ่บดีครับแซ่บดีครับ
ว่าน้ำหน่อยๆน้ำ
ครั้งแรกในชีวิตครับเด้อ
นัว ไปอำเภอเฮ็ดนู่น
เดี๋ยว ทำยังไงครับ
ไม่เคยเฮ็ดกินเลยครับ มันจะต้มกิน ว่าก่อน
ผมใส่ใบม่อนเป็นเงาบ่แซ่บเป็นแนว
อ๋อ
หายความเหรอ
นี่สองคม
ลองต้มใส่ใบม่อนนะครับพี่น้องแซ่บ
ไปเลย
มันอะไรเลย
พอเดี๋ยวอิ่ม
ความหมดลง ความตั้ง
น้ำมัน
เอาแม่ที่ขานี่ เอา มันเป็นยัง
อะไรวะ
แซ่บดูแซ่บดูบ่ผิดหวังเลย
เอาไหม กินต้มอึ่ง กินแต่เมื่อวานนี่สลัดกล้องนั่นนะเขา
เอาไว้ให้พ่อส่วนจะ3ตัวนะครับ
หมดแล้วไปแล้ว
กล้องมา
นี่
เมื่อคืนนี่มันมีอะไร
เอาละ
แป้งบ่
อุ่นใจมากเขาหน่อยๆ
สองตัวก็อิ่มแล้ว
ขอตัวใครเนี่ย
ยังมันเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่ากินมาคอยเลย